ดูตรงนั้นน้ำดูดิ
น้ำมาได้ใส่ครับเนี่ย
เยอะขนาดไหนอ่ะ มาแต่ผู้นั่นแหละคนคอมาแต่
โอ้
อันนี้เนาะเป็นบ้านไทยดำเนาะโอ้ อันนี้บ่
ดำเกือบทุกหลังเลยเนาะ
เอาไปขายอยู่ไหนคะ เขาเจ้ามาเก็บเอา สรุปว่าเราจะเดินทางไปต่อนะคะ ไปเมืองคำไปให้สุด ไปเจออะไรก็จะแวะดูไปเรื่อยๆ ไปเลย เดินทางกัน โอ้ข้างหน้านี่เขาก็ปลูกสลัดน้ำทั้งหมดเลยเนี่ยเขียวๆเนี่ยใช่หมดเลย ขายด้วยเนี่ย พี่นี่ทางขึ้นอะไรอ่ะ
เป็นส่วนเขา
ทางขึ้นอะไรไม่รู้นะนี่ไง ขวามือเนี่ยเขากำลังขาย
นี่เรียกสัตว์สลัด
ด้วยกันเลย
เยอะเยอะเยอะ
โอ้เขาขายเต็มเลย เราขายผักสลัด โอ้เขาอยู่เหมือนบ้านอะไรตรงนี้เลยอ่ะบ้านหรือกระท่อมเขาสักอย่าง โอ้เขาปลูกเต็มนี่เลย เต็มนี่เลยอ่ะ ป๊าด
เนินเขานะ
ดูหมอกข้างบนนู้น หมอกบนนู้นหมอกบนนู้นนะคะ ว้าว เต็มเลย โอ้ทำไม้กวาดด้วย
ดูน้ำนี่เขาเห็นอะไรไหม
เอ้าน้ำไหลมาจากไหนสบายดี
ใช่จากลำธารตอน สบายดีโอ้เขาเบิ้งไงเนี่ย เฮ็ดดีแท้
ขอเบิ่งนะ ดูตรงนั้นน้ำ ไหลมาจากไหน
เออ ลำธารเมื่อกี้ที่พี่บอกปอที่เขาต่อท่อ
โอ้นู่น ไหลมาจากเขาหรือเปล่า
น้ำมาได้ใส่ครับเนี่ย
เนี่ยมาแต่ผู้นั่นแหละคนคอมาแต่ผู้
โอ้
เป็นไม้ไผ่ดิไปดูใกล้ๆ <laughs> เออ ไม้ไผ่ยาวๆเลยจากนู้นก็มี
ไปดูมันมาอย่างนี้เลย
ตรงนี้ มาจากตรงนี้เลย
ใช่
คลาสสิกตรงที่มันเป็นไม้ไผ่ไม่ใช่ท่ออ่ะ อันนี้เป็นอันใหญ่ นู่นไง ไหลมานี่น้อยนุ่นกล้องมันซูมไม่ได้นะคะอันนี้โกโปรเนาะ
โอ้โห ให้ดูนี่ก่อนได้ไหม
ดูดิเยอะขนาดไหนอ่ะ <laughs> คลาสสิกมากเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้แล้วก็ไหลลงนู่น
ใช่แล้วเขาก็เอาไปใช้ ชอบชอบ
ชอบเพราะว่ามันแบบคือมันไม่ใช่ท่อประปาเหมือนบ้านที่บ้านอ่ะมันเป็นไม้ไผ่อ่ะสุดยอด
ต่อน้ำลงมาใช้เนาะ
มันเป็นไม้ไผ่ ไปถามเขาดูว่ามีบ้านอะไร
อือฮึ สบายดี
<laughs> ดูเขาปลูกผักตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะชอบ
อืม อะไรนั่นเขาขายอะไร
มันเกลียวไหม
เออไปดูดิ คืออะไร
ไม่รู้
สบายดี
สบายดี
อันนี้ขายอย่างเนาะ
อันนี้อย่างค่ะ มันเหรอ มันเผา
มันเผากินได้เลยบ่
มันเผา
ปอกที่ไหน
โอ
ปอกกินได้เลยเนาะ
้
มันแก้วไหมเนี่ย
มันแก้วนั่นแหละเนาะมันแก้วเนาะบ้านนี่ยังค่ะนี่
น่าจะมันแก้วบ้านเรา นี่
บ้านเดินทอง
บ้านคนไทยดำบ้านเลย
ไทยดำ ทั้งใดค่ะ
บ้านลุ่มนี้ไปไม่ไกลกันนี่
อีกไกลบ่
เนาะ
บ่ไกลประมาณมีแต่2 หลัก
สองหลักเนาะอันนี้เป็นคนอย่างบ้านนี่คนเป็นคนอย่าง
คนลายชนเผ่านะมีคนม้งมีคนลาวกลางมีลาวลุ่มปนกันอยู่
อืม
ไปจังใดค่ะ
สามารถละ10,000ใหญ่เด้
มันแก้วจริงครับ
มันแก้วเอากินให้ดู
ใช่มันแก้วมันแก้ว
โอ้
นี่ปลูกด้วยใส่
แล้วปลูกอยู่ไผ่เอกส่วนเอกส่วนปลูก
ปลูกบนนี้เหรอ
โอ้นี่ในป่ากล้วยเรามาขาย
โอ้ป่ากล้วยเต็มเลย ป๊าดกล้วยแม่
ปลูกทั้งนี้เนาะ
โอ้ไม่น่าเลยเขาเห็นเขาขายกล้วยเยอะ โอ้ไม่กวาดก็เฮ็ดเองบ่ค่ะ
อ๋อ
อืมไม่กวาดก็ทำเองเนาะดูบ้านเขายังน่าอยู่เลย
อืม
ขอเบิ่งหน่อยเด้อขอเบิ่งอันนี้
เขาเบิ่งในด้าน นี่เขาใช้ที่ตำแบบเหยียบนี่เหมือนกัน ดูเครื่องใช้เขา นี่โคกเหยียบโคกเหยียบ
เหมือนเขาเพิ่งทำเลยอันเนี้ย
อืมใช่โคกเหยียบ
บรรยากาศบ้านเขาเนี่ย
เขาอยู่แบบ บรรยากาศดีมาก
มีใต้ถุน
ไปเด้อ
ไปแล้วเด้อขอบใจหลายๆ
ขอบใจอะไร ไปเด้อขอบใจอะไร
ไปเลยค่ะ
เขาทำก็
โอ้ตรงนี้ก็มีเขาทำมาไว้หลายที่เลยอ่ะทำมาไว้เยอะเลยโอ้โหตรงนี้สวยอ่ะ
เออ หนีก็คืออันนี้สวย เป็นหินแบบ โอ้
ว้าว มีหินด้วยมันสวยตรงที่มีหินเนี่ยไหลลงมา
มันเดินเลาะขึ้นไปได้นะเป็นหิน
มีต้นบอนต้นเฟิร์นเนาะแล้วก็ดู โอ้โหอุดมสมบูรณ์จังเลยนะเธอ โอ้ ไอ้ย่า ว้าวมันเป็นเหมือนที่เขาให้นั่งเลยอ่ะดูตรงนี้ดิดูขวามือดิน่านั่งมากเลยอ่ะ ฮอดแล้วร้านอาหาร
ต้มผึ่งยอด น้ำเกลือ
น้ำเกลือเนาะน้ำเกลือเนาะ
อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
น้ำเกลือเลยอ่านไม่ถูกก็ขอโทษนะคะ น่าจะเป็นน้ำ โอ้บรรยากาศดีขนาด น้ำใสได้ดิที่เห็นนี่ใสๆเลย น้ำว้าว
น้ำเรา
น้ำบ่อน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอู้อู้ดูขอดูแป๊บนึงขอดูแป๊บนึง
น้ำเรา
ว้าว
สวยแบบหินเนี่ยมันเป็นหินใหญ่ๆ
เป็นหินขาวๆหินใหญ่ๆเนาะโอ้ดู บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ โอ้มีเล้า สัตว์เลี้ยง มีเล้า โอ้ร้านค้าคลาสสิกเนี่ย
รถจะแย่
ไปแม่ทำเนียนแม่ ใส่ซองจ้าว่ะเพื่อนเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าวเขาจะไทย
ดูให้เขาดู
ดูอะไรเขาปิดผ้ากัน ดูซ้ายดูเลย โอ้บรรยากาศโอ้สาวสาวสาว โอ้ ลงไปตัวแม่เพื่อนเจ้าบ่าวครับมันน่ะ
ไม่มีซอง
เพื่อนเจ้าบ่าวใส่ซองอะไรก็ได้บอกลืมเอาซองมา
หาซองมา
บ้านหลาว
บ้านเหลา
โอ้หมู่บ้านเขาน่าอยู่จริงๆ
ขายเครื่องขายเครื่อง
สบายดี
โอ้สบายดี
บ้านไตดำอยู่ทางไหนคะไทยดำ
ให้ดำนี่แหละบ้านนี่แหละ
โอ้ยบอกโอ้
นี่บ่โอ้นี่ที่เขาทำมานี่นี่
ใครอย่างขนาด
ขายหมด
อันนี้เนาะเป็นบ้านไทยดำเนาะโอ้
บ้านไทยดำแล้ว
คนไทยดำเนาะ
คนไทยดำโอ้คืองามทุกคนแท้
หมู่บ้านนี่อย่างซื้อหมู่บ้าน
ผู้เมืองนี่นะไทยดำชื่อซอยบ่
คือเมือง
ขายจังใดคะเนี่ย
จานหนึ่ง 20,000
จานหนึ่ง ไป
อันนี้บ่ซอยบ่แม่มะขามในซอยบ่
โอ้ 20,000
มะขามเอามะแตงนี่ซอยแม่
เลือกรถเลยลูก หมด
อันนี้ไข่หมดส้ม นี่เหรอ นี่เลยไข่หมดไห้
อันไหนเอาไปก้อยอันนี้บ่
เอาไปก้อยละอันนี้ กันเอาไปก้อยอ่ะ อันนี้เราไปก้อยปะไรอันนี้ไม่ติดอันหมด
อันนี้ เท่ากันบ่อันนี้เท่าไหร่
สาวพัน
20,000เนาะ
อุ้ยมันกัดนะสาว
โอ้ไปหาเองบ่นี่โอ้หมดกัดเต็มตัวเลย
มันกัดเต็มตัวหมด
เอาอันนี้เนาะอยากกินนะเอาไป
จะได้กินนี่ป้า
ไอ้ก้อย
ก้อยเนาะ อันนี้เขาว่าอันนี้ไปก้อย
กินไป
เอาจาน
งั้นเถอะ
นำทางนะ
เดียว
หลามขึ้นแม่มัดหนึ่งเลยบ่
เอาไปให้เพิ่นเฮ็ดให้ก็ได้เอา
ขายอะไรนี่แม่กะลำ
เออก็ได้ 10,000
ไปกินไปนำทางนะ
10,000บ่บ่มีหน่อยกว่านี้บ่
นี่สีอย่าง
แค่เดียว
เอาสีดำ
เอาชิ้นนี้นี่แหละแซ่บเอาบางใหญ่นี่แซ่บ
โอเค
อ่า
จะได้คิดรวมเลย
ไม่เท่า ท่านสาวพันแมนเลยวะ
โอเคเนาะโอเค
อันนี้สาวอันนั้น
ขอบใจอันนี้
อืม
ขอบใจเด้อ
สาวอันนี้ ใจหลายๆโอ้ถามหามาตลอดทางเลยเด้บ้านไหนไทยดำไทยดำเนาะ
เนาะ เนาะ
บ้านอยู่มองไหนคะเนี่ย
นี่
อืม
บ้านข้างหน้านี่เนาะ
บ้านเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่ในหมู่บ้านเฮาเฮ็ด
เอาให้ไม่เท่า
ตำหูกเนาะ
ตำหูกเนาะโอ้
ตำหูกเห็นตำตรงนี้
บัตร
ไปเดี๋ยว
มาแต่บ้านตำหลังนั้นก็เห็นตำหูก
ตำหูกเนาะ
ตามอันนั้นก็ไทยดำอันนั้นไทยดำ
บ้านหลังนั้นเห็นตำหูกกระทั่งเมื่อเนาะเห็น
ไทยดำหมด
ตำหูกมองนี่
ข้างหน้านี่ไปมี
สองหลัง
นี่ไปหมดมีคนตำหู
คนตำหูกบ่ค่ะ
อืม
โอ้เผื่อจะได้แวะดูเนาะ
ไทยดำหมด
เดี๋ยวจะไปหาเบิ่งตำหูกจังหน่อย
โอเค
อ๋อ
ไป
ขอบใจหลายเด้อเด้อ
ทางต่อจ้าแวะตะเล็ดเตเตช้อปปิ้งกระจาย
ได้
แล้วต้องไปหาที่ทำ มดแดงไข่มดแดงด้วย
จะทำที่เมืองนี้
ไม่รู้ว่าจะทำที่ไหนไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนทำให้ ไทยดำเนาะไทยดำตำหูกนี่ก็ตำหูกความมันนี่ก็ตำหูกทุกบ้านเลย เกรงใจเขาเนาะบ้านเขาปิดประตูเข้าไปนะคิด โอ้เขาตำหูกกันหมดเลยนู่น3-4ตำหูกหมดเลย
เขามัดหมี่บนบ้านเวลามัดหมี่มัน
โอ้บ้านหลังนี้สูง
เขารู้ว่าบ้านนี้คือบ้านไตดำ
บ้านไทยดำเนาะจริงแล้วเนาะ
กันหมดเลย
บ้านไทยดำไทยดำ ดูไหมข้างล่างไหม
ไปดี โอ้หนักเนาะอันหมู่บ้านข้างล่างไงหมู่บ้านนี่อย่างครับ
ไปเตอร์นะ
ไปได้บ่
ไปได้ไปลงบันเตอร์เออลงบันปั๊มน้ำมันเข้าไป
เนี่ยนะ
โอ
อ๋อไปเบิ่งเขาเฮ็ดที่ปลูกเขาไว้ไหมนะงามดีเนาะ
้ขอบ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อหนักหนักเนาะนี่เนาะ <laughs> เอาไปเฮ็ดหยังคะเนี่ยเอาไป
ใจหลาย <laughs>
โอ้ โอเค
มา
ว้า นั่นไงทางลงนั่นไง
โอ้ทางลงอ๋อทางลง
นั่นไงปั๊ม
อ๋อ
อุ้ยฟัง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  เสียงกบเสียงเขียด ปะโถ ไปต่อ แค่ขับมาแค่นี้ก็ดีใจแล้วเดี๋ยวก็ได้กลับขึ้นไปคืน ว้าว โอ้นี่เด็กก็ตำหูกอ่ะ กลับไปเบิ่ง
น้ำลม
เออกินน้ำด้วย โอ้นี่บ้านเขาเนาะดูบ้าน คลาสสิกมากเลยอ่ะ โอ้ตำหูกว่ะค่ะขอเบิ่งหน่อยเด้อ
อันนี้บ้านยังครับ
ม่วง
เป็นคนไตคือกันครับไตดำคือกัน
ไทยดำไทยดำคนไทยดำชาวไทยดำตำหูก
ไตดำเนาะ อืม อืม ตำเกือบทุกหลังเลยเนาะ
ตำหูกเนาะ เอาไปขายอยู่ไหนคะ
อันเขาเจ้ามาเก็บเอา
อืมมีคนมารับ
อ๋อมีคนมารับไปโอ้ดีเนาะ
อืมดีดีดี
ตำได้ เอาแต่เฮาตำได้
อืมดี
อืมโอ้ดีดีอย่างนี้ดีเนาะ
ตำได้แล้วก็เขามา
เออมี
ว่าง
เก็บเอา
ว่างๆอากาศดีๆก็นั่งตำหูกเนาะโอ
<laughs>
้
นั่งตำบ่มีแนวเฮ็ดเด้
ตำหูก อืม ตำไปหูกนี่แหละเป็นกุลสตรีจริงๆเลยคนตำหูกเป็นน่ะเนาะ
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ได้เป็นผู้หญิงแท้ๆได้ตำหูกเป็นเนี่ย อืม เป็นโป๊ก็ <laughs> ลื้อหลายรอบ
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ยากใช่แล้วลายแต่ละลายก็ไม่เหมือนกัน
ต่างกัน
อันนี้เอิ้นอะไรอย่าง
อันนี้ลายเราไม้อะ
อันนี้เขาได้ที่เขาพันไว้เนาะ
นี่เดี๋ยวสีงามงาม
เออ
พอจับ อู้นิ่มนิ่มมากเลยอ่ะเดี๋ยว ดูน้ำ
หิวน้ำ <laughs> สวัสดี
สบายดี นี่พี่เอาน้ำอะไร
มีน้ำอีอย่างเนี่ยเนาะ พวกเป๊ปซี่ทีนี้มา
โอ้มี
มีบ่
เออ
เอานี่เนาะ
อ่ะฮะเออเป๊ปซี่ อ่ะพักก่อนแป๊บนึง อันเมืองคำ
เมืองคำ
เมืองคำ
บ่ไกลเนาะ
เขา หอดไปนี่
ลงไปผู้เดียว
อืมนิดเดียว
7 กิโล
ที่7 โลอ๋อ7 โล
แป๊บเดียว ดูในแมปก็บอกว่าแป๊บเดียว
ประชาชนที่ลี้ภัยในถ้ำเสียชีวิต374คน
ประชาชน ข้างในนี่เป็นกลิ่นแบบกลิ่นธูปที่เขาเอามา
เป็นผู้ใช่
ไหว้บูชาอะไรไหม อุ้ย
อ๋อ ระวังเดี๋ยวนี้